สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับเชื่อมโยงไปในเรื่องของสโมสรแมนยูนะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมากันที่เรื่องแรกครับเรื่องของเกี่ยวกับคีเลียน เอ็มบัปเป้นะครับศูนย์หน้าตัวเก่งของ PSG ครับตามรายงานจากเอลปาอิสนะครับมีการระบุออกมาครับว่าทาง PSG เนี่ยพร้อมที่จะขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังจากที่นักเตะเนี่ยมีการส่งสัญญาณเรื่องของการย้ายทีมแล้วก็ไม่ต่อสัญญาหรือใช้ออปชั่นเงื่อนไขก็อย่างที่เราได้ทราบกันตามกระแสข่าวก่อนหน้านั้นนะครับซึ่งปลายทางเนี่ยก็มีหลายๆทีมครับแล้วก็รวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันแต่เงื่อนไขของทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ต้องรอดูการเทคโอเวอร์ให้มันสำเร็จเรียบร้อยก่อนนะครับโดยที่ถ้าเกิดแมนยูได้ฝั่งกาตาร์มาเป็นเจ้าของทีมคนใหม่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีการโน้มน้าวให้เอ็มบัปเป้เนี่ยย้ายมาร่วมทีมได้และอีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดฝั่งกาตาร์เข้ามาเนี่ยงบประมาณก็เชื่อกันได้ว่าน่าจะมีมหาศาลในการโน้มน้าวนักเตะรายนี้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นกระแสข่าวกอสซิปที่เอามาให้รับฟังกันนะครับส่วนศูนย์หน้าหนึ่งรายครับตามรายงานจากมิลเลอร์นะครับมีการระบุออกมาครับว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมีการทุ่มงบประมาณราวๆ100ล้านปอนด์ครับในการดึงตัวกอนคาโร รามอสครับศูนย์หน้าของทางเบนฟิก้าเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับรามอสเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกหลักของแมนยูเหมือนกันแต่ไม่ได้แบบเป็นตัวเต็งเท่ากับคีนแล้วก็โอซิมเฮนนะแต่ว่าเป็นตัวเลือกเบอร์ต้นๆที่แมนยูต้องการนะครับแล้วก็สนใจมาหลายเดือนพอสมควรแล้วด้วยนะครับรามอสทำไปแล้ว27ประตูครับกับอีก12แอสซิสต์ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปกับทางเบนฟิก้าด้วยนะครับก็มีประสบการณ์กับทีมชาติแล้วก็ในระดับสโมสรเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีไปเข้าตาแมนยูนะครับส่วนเจมส์ เมสันครับ ESPN มีการระบุว่าแมนยูเนี่ยเป็นอีกทีมนะที่ได้มีการร่วมวงการคว้าตัวเจมส์ เมสันกองกลางของเลสเตอร์นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะตัวเต็งยกให้เป็นนิวคาสเซิลนะครับรองลงมาก็เป็นสเปอร์แล้วก็มีแมนยูทีมล่าสุดที่สนใจนะครับซึ่งแมนยูกำลังมองหาแดนกลางรายใหม่อยู่นะครับแล้วก็จะมีข่าววนเวียนกับดิแคนไรท์เมสันเมาส์แต่ว่า2รายดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องยากก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายมาที่เจมส์เมสันก็ได้ซึ่งราคาของเมสันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์ครับถือว่าถูกกว่าเมสันเมาส์แล้วก็ดิแคนไรท์อย่างแน่นอนสำหรับราสมุสฮอยลุนนะครับแมนยูก็มีข่าวออกมาจาก MEN ครับทางสโมสรอาจจะใช้ประโยชน์จากคริสเตียนเอริกเซนครับรุ่นพี่ร่วมชาติของฮอยลุนในการโน้มน้าวใจให้นักเตะรายนี้ย้ายมาร่วมทีมแมนยูให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวที่แมนยูเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายใหม่อยู่นะครับซึ่งเคนมันยากออซิมเฮนมันยากก็มาลงเอยที่ฮอยลุนนี่แหละอายุยังน้อยด้วยนะครับราคาไม่แรงนักเตะเป็นแฟนบอลแมนยูคอนเฟิร์มเกี่ยวกับจากปากของเจ้าตัวเองนะครับส่วนเรื่องของคิมมินแจนะครับก็มีรายงานจากสื่อท้องถิ่นอย่างเอลมาติโน่ครับมีการคอนเฟิร์มว่าคิมมินแจ จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ 1 กรกฎาคมครับโดยที่มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันได้แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าฉีกสัญญาเนี่ยแมนยูก็พร้อมจ่ายแต่ว่ามันสามารถบังคับใช้ได้ในระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 เดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นต้องรอเวลาเท่านั้นครับแต่เรื่องของความต้องการอะไรต่างๆคือเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่น่าจะมีปัญหาถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงว่าทีมอื่นๆเนี่ยเตรียมปาดหน้าก็ตามสำหรับเดวิดรายาแมนยูยังมีลุ้นได้อยู่นะครับสเปอร์มีข่าวหนักกับรายาถึงขั้นที่มีการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยสเปอร์ไปติดที่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ที่สเปอร์มองว่ามันเป็นราคาที่สูงเกินไปไหมยังลังเลกันอยู่นะครับทำให้พอแมนยูเห็นท่าทีแบบว่าสเปอร์เนี่ยยังลังเลเนี่ยแมนยูก็ยังคงมีความต้องการแล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจปาดหน้าทางสเปอร์ก็ได้ถ้าเกิดสเปอร์ยังแบบไม่รีบประกาศ Official เกี่ยวกับดีลดังกล่าวนะครับก็ยังมีลุ้นนะว่าเดวิด เดกาเองก็ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตเหมือนกันกับทางแมนยูนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ